สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนค่ะ พบพ้อกับก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก้อยพาพี่น้องมากินตำซั่วขนมจีนหมึกกล้วยโตใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้องจ้า มาค่ะ พร้อมกับน้ำปลาร้านัวๆ นะคะพี่น้อง เบิ่ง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  มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน ข้าวปุ้นลวกไว้ แล้วเอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วมาลวกใหม่พี่น้องนี่ มาเด้อค่ะ กินอันใดก่อน เดี๋ยว เหยาเส้นก่อน ผักก็มีแต่ผักกาดค่ะ ไปเก็บมาตากหิมะ ไปเก็บพี่น้อง หิมะตกแล้ว ไปเก็บผักกาดมาไว้ถ้ากิน นัวคักค่ะ พ่อกินไหม มา บ่าวเดชมากินแก้ไขเร็ว บ่าวเดชเพิ่นไข้พี่น้อง อากาศเปลี่ยน โอ้ย กัดก่อนเนาะ หนังหมูกรอบๆ ค่อยๆ พี่น้อง มันสิเด้นเข้าตา เข้าตามานี่แสบคักแท้เด้ อุ้ย เหมือน ต้นหอม ใหญ่ค่ะ หอมเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งเข้าไปในนี่พี่น้อง มา หมึกกล้วยพี่น้อง ยำยากแน่หน่อยพี่น้อง ฟันข่อยบ่ค่อยดี คิดอยากตั้งแต่เฮ็ดงานพี่น้อง มา ย่านมันดีดเข้าตา หนวดมันนี่ มา หอม
กินนะครับ คำหนึ่ง แซ่บๆ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไข้ครับ
เอาเดี๋ยวเพิ่นไข้
สวัสดีครับพี่น้อง กินเผ็ดๆ นะ เพื่อส่วง
ส่วงอ่ะ
มาพี่น้อง กินนำกันครับ
เอาเบาๆ เด้อ ฟงใส่ตากันเด้อ
หนวดนะ
เบา
มันส่วงพี่น้อง
คืนแกงจืดให้กินพี่น้อง
เซาไข้เลย
แซ่บบ่ เหลืออยู่สิแกงจืด ยัดใส่
หนาว เปิดหน้าต่างไว้แน่นอนเลย
แกงจืด เอาหมูบดยัดใส่ ใส่ปลาหมึกให้เพิ่นพี่น้อง ย่านมันฟงเข้าตา
ไข่เฮ็ดงานคือเก่า หยุดบ่ได้พี่น้อง เสียงานเพิ่น
หอม มา
เอาเลย
เป็นกันก็เป็นหยังหรอก แก้หวัด ช่วงก็สิไข่กินปลาแดกเข้าไปบัดช่วง
ติดนำกัน
กัดเลย ย่านฟงเข้าตา
เอาก่อน
หอม มันเป็นน้ำแข็ง ใบเพิ่น น้ำแข็งพี่นี่เนี่ย กินปลาแดกไข่แน่เว้ย เฮ็ดงานคือจังสิไข่คัก กินเผ็ดๆก็ส่วงเลยบัดนี้
ไข่ติ
สองมือ ไข่มัน ข้อยกินเบิดสองตัว แซ่บคักอีหลี พอ
มันตัวน้อย
โอ้โห ได้
แซ่บแต่เลย
บ่ค่อยได้กินไหม อิ่มพอดีพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวจัดนี่ไข่มัน แซ่บอยู่พี่น้อง ซื่นพอวอเลย เดี๋ยวงานมากคือเป็นคือสีไข่น่ะ ซึ่งนี่มาก็ตกเนาะ บัดนี้เป็นซื่นพอวอเลยบัด ได้ปลาแดกเข้าไป วันนี้ก็สิแกงจืดไว้
รอบดึก
แกงจืดไว้ถ้ารอบดึก กินเผ็ดแล้วก็กินเบาๆ บัดนี้พี่น้อง
อื่นหยุด
อื่นหยุดพักผ่อน อ้าว แก้เผ็ดก่อน ขนมยักษ์กัวคือเก่า โรงงานก้อย ก็เฮ็ดอยู่โรงงานนี่พี่น้องนี่ ยักษ์กัวเกาหลี แก้เผ็ด นี่ค่ะ นี่ขนมยักษ์กัวเกาหลี เป็นรูปดอกไม้พี่น้อง เป็นขนมที่ขายดี เป็นขนมที่ขึ้นชื่อของเกาหลีเลยค่ะนี่ นี่ข้างใน แก้เผ็ด เฮ็ดเอง นุ่มเลยพี่น้อง หวานมัน
แซ่บอยู่ล่ะ
ส่วนผสมของเพิ่นกะน้ำตาล แป้ง
เป็นคนผสมเองทุกอย่าง
น้ำตาลแล้วก็แป้ง ผงฟักทองพี่น้อง อันเดียวกินบ่เบิดดอก
อืม
อิ่มนะกินอันเดียวเนี่ยอิ่ม
กินสองอันเนี่ย อิ่มแทนข้าว อยู่ได้ฮอดเที่ยง <laughs> กินตอนเช้าอยู่ได้เที่ยง
ไข่ก็เอาไข่นะ
นี่จ้ะ
ไข่หมึก อิ่มแล้ว
ไปอืดในท้องข้าวขนมเนี่ย
<laughs> เอ้ยอิ่ม อิ่มแทนเขาเลย
เกาหลีมากิน
แม่นดาราในซีรีส์เกาหลี
กินกับไอติมก็ได้
ได้
น่ากินแล้วเนาะ
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก้อยซ่ากินแซ่บบ่าวเดอีสานคนไกลบ้านเด้อค่ะ
ครับผม
เพจ YouTube นะคะพี่น้อง
เสียงยังบ่มาอยู่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ถ้ากินบ่สุภาพกราบขอโทษขออภัยนะคะ